เอาละดีครับทุกคน และตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในปาร์ตี้อัปเดตเนาะโหวันนี้ เดฟมาทักทายเราเร็วเนาะ ยินดีต้อนรับนะทุกคนยินดีต้อนรับ รอบนี้นี่ก็เป็นปาร์ตี้อัปเดตเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยมีของอะไรมาใหม่บ้าง ในอัปเดตนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอาชีพมาใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมากี่อาชีพเนาะเขาก็บอกว่ากำลังรอคนเนี่ย teleport เข้ามาอยู่เนาะ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตของวาเลนไทน์แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยก็จะตรงกับวันที่เขาอัปเดตพอดีเนาะวันวาเลนไทน์ของเราก็เลยไปหน่อยเนาะเป็นวันอาทิตย์กำลังส่งทรัพยากรไปให้ โอ้ แท่งไม้3แท่ง แท่งไม้ยักษ์ ใส่ super log เข้าไปในเครื่องบด มันเนี่ยไม่มีประโยชน์กับการเติมกองไฟ โอ้ รอบนี้แจกอาหารเยอะมาก กำลังรอคนจอยเข้ามาอีกนิดนึง ถึงเวลากล่องแดงแล้ว มาแล้วครับกล่องแดงมาแล้ว คงไม่ติดบนต้นไม้เนาะ คุณใน โอ้ เกาะแดง เดี๋ยวสัปดาห์นี้ ทำคลิปสร้างบ้านบ้างดีกว่าเนาะ ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถวางของที่ไหนก็ได้ใน map ในปาร์ตี้อัปเดตนะกำลังส่งแอดมินแซกไปให้ ได้มาแล้ว ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถสร้าง ลอยฟ้าได้แล้ว จริงเหรอ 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 ไหนต้องลองต้องลอง เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันสร้างได้แล้วจริง เฮ้ยมันสร้างได้แล้ว มันสร้างลอยฟ้าได้แล้วครับ แค่ในปาร์ตี้อัปเดตเท่านั้น เฮ้ยมันสร้างลอยฟ้าได้แล้วครับทุกคน <laughs> น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างบนนี้ดีไหมทุกคน ข้างบนศูนย์วิจัย hard mode hard mode มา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 น่าลองน่าลอง กำลังส่ง shelf blueprint ไปให้ อ้าว แล้วผมค้ามมาต้อง16อันแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณฉลาดเนี่ย คุณสามารถวางของเนี่ย เพื่อที่จะทำฐานลอยฟ้าได้ จริงๆมันมีชั้น2นะ แต่ว่าผมขี้เกียจขึ้นไปชั้น2ละ ผมสร้างอย่างนี้เลยแล้วกัน ง่ายดี อ้าว นี่ shelf blueprint shelf blueprint เราหมุนดีกว่า นี่หมุนแบบนี้ เยี่ยม ลองเป็นคนแรกดูที่ขึ้นไปแตะขอบฟ้าได้ เอาละผมจะมาแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ อ้าว วางผิด ผมกำลังจะไปแตะขอบฟ้า แล้วก็คุณสามารถสร้าง ที่ไหนก็ได้ แล้วก็คุณสามารถสร้างฐานที่ไหนก็ได้ในแผนที่เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นฐานลอยฟ้า แล้วผมไม่สนไง ผมกำลังลอยฟ้า ในประมาณ 12 นาทีเนี่ย เราเนี่ยจะแจกฝนเพชร เราจะเสกฝนเพชรมา ผมจะไปแตะขอบฟ้าแล้วทุกคน ทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราจะแจกฝนเพชร 20 เม็ด กำลังเสก furniture trader ไปที่แคมป์ไฟ แล้วก็กำลังจะแจกเหรียญด้วย เฮ้ย เหรียญตกลงมาแล้วทุกคน สร้างฐานให้สวยที่สุด ตอนนี้เนี่ยคุณก็รู้แล้วนะว่ายูทูบเบอร์เนี่ยสร้างฐานลอยฟ้าได้ยังไง spawn boost pad แล้ว เห็นว่ามีบางคนเนี่ยถามถึงเรื่องนี้ โอ้โห คุยฝึกสัตว์ สัปดาห์นี้เนี่ยเราเพิ่มคลาสใหม่เข้ามานะ แล้วเราก็มี cutscene สั้นๆสำหรับอัปเดตนี้ด้วย กำลังจะเล่น cutscene ให้ดู อุ๊ย มาแล้ว คัชชอบคัชชอบคัชชอบ ไหน ใครมา อุ๊ย อุ๊ย มี3ตัวครับ มีตัวถือระเบิดตัวหนึ่งตัวถือเค้ก เอ้ย4ตัว อุ๊ย อะไรอะมีตัวถือระเบิด ตัวถือเค้ก ตัว อันนี้คล้ายๆกับ โจรหรือเปล่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น ตัวคาวบอยครับคาวบอย รอบนี้มา4อาชีพเนาะ โอ้โห ทำคลิปทั้งอาทิตย์เลย เดี๋ยวจะให้พวกคุณเนี่ยได้ลองคลาสใหม่นะ Night Call Night Caller อุ้ย ได้กริดมาด้วย อุ้ย อะไรอะทำไมมันตัวสีฟ้าทุกคน อุ้ยนี่ อันนี้ อุ้ย เดี๋ยว ทำไมอาชีพนี้มันดูน่าสนใจ มันมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันเป็นแค่ตอนกลางคืนเหรอที่มันเป็นตัวสีฟ้า Night Caller เนี่ยจะแข็งแกร่งในตอนกลางคืน Night Caller นี่น่าจะเป็นอาชีพ3ดาวนะทุกคน ดูจากกรอบเมื่อกี้ กรอบมันเป็นสีเงินเนาะ กำลังจะเสกฝนเพชรใน3นาที สู้แมมมอสไม่ไหวครับทุกคน ตีไม่ถึงครับ ตีไม่ถึงครับ มันขวิดผมจมดินครับ เดี๋ยวรอกลางคืนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน เอ้ย เดี๋ยวเรารอกลางคืนเนาะ แล้วก็วิ่งออกไปตีพวกหมาดีกว่า เดี๋ยวเสกฝนเพชรก่อน แล้วก็ขวานแอดมินเนี่ยทีหลัง มาแล้วกลางคืน มาแล้วกลางคืนทุกคน อุ้ย เราวิ่งเร็วปะ ผมว่าเราวิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วก็มองในที่มืดชัด แต่ก็ไม่ได้ชัดมากนะทุกคน เขาบอกว่า อาชีพ Night Caller เนี่ย มี night vision ที่ดีมาก อาชีพนี้เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นในความมืด น่าจะเป็นแวมไพร์สายประหยัดนะทุกคน โอเค ถึงเวลาเสกเพชรแล้ว กลับไปที่แคมป์ไฟ อุ้ย รู้สึกว่าความเร็วในการเคลื่อนที่มันเยอะมากนะทุกคน ถ้าเป็นตอนกลางคืนอะ สำหรับใครที่มาใหม่นะ เราจะแจกเพชร 20 เม็ดทุกๆสัปดาห์ ฝนเพชรมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตุ้มตุ้ม โหยผมอุตส่าห์เก็บเพชรไว้600ไม่รู้ว่าจะมีเพชรพอในการซื้อครบทุกคลาสหรือเปล่านะ เอ้ยเอาเพชรติดบนตัวช้างครับทุกคนอย่าละ อย่าเล่า เฮ้ยรอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมปะ รอบนี้ได้กี่เม็ด ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าได้เยอะมากครับทุกคน มีดของ Nightcrawler อ่ะมันไม่ค่อยแรงนะทุกคน มันตีหมาธรรมดาต้อง5ที ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นกับเราในปาร์ตี้อัปเดตครั้งนี้นะ ขอให้สนุกกับคลาสใหม่ๆนะ ทำอะไรต่อดีนะ น่าจะไม่มีอะไรละอุ๊ยเผลอกดตีเผลอกดตีเผลอกดตี โทษทีครับผมเปิดกดตี ไม่ได้ตั้งใจดูดิมันวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยนะทุกคนถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะ คุณเนี่ยสามารถอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นานเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการนะ แต่ว่าวันในนี้เนี่ยจะไม่ถูกนับในวันสูงสุดของคุณ เจอกันสัปดาห์หน้า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ผมไปซื้ออาชีพใหม่มาเล่นดีกว่า แล้วเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกัน อันนี้เสริมครับทุกคน ผมไปสร้าง playlist ใหม่มาเนาะ ชื่อว่า playlist ร่างทองครับทุกคน ใน playlist นี้เนี่ยผมก็จะใส่แต่คลิปที่มีแต่ตัวตึงๆเท่านั้นเนาะ ตัวไหนไม่ตึงเนี่ยไม่อยู่ในนี้แน่นอนครับ ใน playlist นี้เนี่ยก็จะมีพวก Brawler ที่ผมไปเล่นมาแบบตึงๆเลยเนาะ แล้วก็จะมี Big Game Hunter มีแวมไพร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวใหม่ด้วยนะครับ Gunslinger ตอนที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยมันก็ยังมีให้ดูได้แค่ 5 คลิปเนาะ แต่ว่าน้องๆอาจจะเห็นกันว่ามี 7 คลิปนะครับ เพราะว่าคลิปพวกนั้นเนี่ยมันเป็นคลิปในอนาคตนะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปจริงๆแล้วครับทุกคนผมไปจริงๆแล้วบ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน